สวัสดีครับ Kryptomon Trainer ทุกคน วันนี้ก็วันที่ สิบห้า แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะตั้งหน้าตั้งตารออีเมลจากทีมงาน เพื่อจะได้กรอกข้อมูลของเราแล้วก็รอรับไข่ใช่ไหมครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งใน หมื่น คนครับ ตอนนี้อันดับที่ผมได้คืออันดับ สามสิบสอง ครับ ผมน่าจะได้ Gen ศูนย์ครับ ก็อยากได้มากครับ ตั้งหน้าตั้งตารอ ซึ่งแน่นอนไข่แต่ละ Gen เนี่ยมันก็มีจำนวนแตกต่างกันใช่ไหมครับ Gen ศูนย์มี ร้อย ใบ Gen หนึ่ง มี ร้อย ใบ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ Gen สอง Gen สาม Gen สี่ Gen ห้า Gen หก Gen เจ็ด ใช่ไหมครับ ทุกคนน่าจะอยากรู้แน่ๆใช่ไหมครับว่าราคาของไข่ kryptomon ตอนนี้มันจะราคาประมาณเท่าไหร่ครับ วันนี้ผมมีราคามาบอกครับ ราคาที่มีคนเสนอซื้อแล้วก็เสนอขายนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูกัน ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคานี้ผมอ้างอิงจากในกลุ่ม Telegram นะครับ เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่ม Official Telegram อันนี้ครับ kryptomon NFT เขาเพิ่งมีคนโพสต์ลิงก์ไปยังกลุ่ม Trading ครับ กลุ่มที่แบบว่าเขาน่าจะใช้แลกเปลี่ยนกันในการซื้อขายพวก เอ็น เอฟ ที พวกนี้ครับ ผมก็ไป เข้ามาครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มนี้ก็สามารถเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ ก็ได้เข้ามาดูว่ามีคนเขาซื้อขายกันราคาประมาณเท่าไหร่ครับ อ่ะ ที่ผมจะบอกก็คือ Gen ศูนย์ใช่ไหม ตอนนี้มันมีคนเสนอขายอยู่ที่ คนนี้ครับ เขาบอกว่า I can sell Gen zero egg right after today claim direct message me if you are interested ครับ ก็ เขาบอกเขาขายครับ ผมเนี่ยก็เลยลองแชทไปหาคนคนนั้นครับ ผมถามเขาว่า Gen ศูนย์เนี่ยขายเท่าไหร่ เขาก็ให้ผมเสนอราคามาครับ เห็นไหมครับ What's your proposal สามารถต่อรองกันได้ครับ ผมก็บอกว่าให้เขาอ่ะบอกราคามาเลย เนี่ยเขาบอกอ้างอิงจากในกลุ่มมันมีคนบอกว่าเขาจะขายกันที่ สิบ บี เอ็น บี ใช่ไหมครับ ราคา บี เอ็น บี ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทครับ ณ เวลา สิบหกจุดสามห้า ตอนวันที่ สิบห้า นี้นะครับ ก็เขาบอกว่าเขาอ่ะคิดว่ามันน่าจะประมาณ เจ็ด บี เอ็น บี ครับ คือง่ายๆเขาจะขายที่ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ โอเค อันนี้ผมบอกราคาที่มีคนขายไปแล้วใช่ไหมครับ มันมีราคาที่คนขอซื้อด้วยครับ ผมให้ดู นี่ครับ ตรงนี้ครับในแชท มีคนเขาบอกว่า I would buy Gen zero for ห้า บี เอ็น บี if anyone interested ให้ direct message ไปที่เขานะครับ ก็ คนนี้เขาจะรับซื้ออยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคามันค่อนข้างสูงเลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันเป็นแค่ไอเทมในเกม แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับว่าทำไม Gen ศูนย์เนี่ยมันถึงแพงกว่า Gen อื่นๆค่อนข้างมากครับ ผมคิดว่านะครับจากที่ผมอ่านจากข้อมูลในลิงก์จากแชทหลายๆที่เนี่ยครับ สิ่งที่ทำให้ Gen ศูนย์เนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่า Gen อื่นๆค่อนข้างมากก็คือ หนึ่ง ยิ่ง Gen น้อยมันยิ่งทำให้การผสมพันธุ์เนี่ยไม่เกิดการกลายพันธุ์ง่ายๆใช่ไหมครับ แต่ว่าพวก Gen ศูนย์กับ Gen หนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะใกล้ๆเคียงกันใช่ไหมครับ แล้วคุณก็ถามว่าเอ้าแล้ว Gen ศูนย์มันแรงกว่ายังไงครับ เพราะว่า Gen ศูนย์มันก็มีร้อยใบใช่ไหมครับตอนเริ่มต้นกับ Gen หนึ่งมันก็มีร้อยใบตอนเริ่มต้น ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ Gen ศูนย์เนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าที่จะสามารถเพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้นได้ครับ แต่ว่าอย่าง Gen หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอาตัว Gen ศูนย์กับ Gen ศูนย์เนี่ยไปผสมพันธุ์กัน หรือว่าเอา Gen ศูนย์กับ Gen หนึ่งไปผสมพันธุ์กัน มันน่าจะมีโอกาสที่เราจะได้ Gen หนึ่งครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันยังไม่ confirm แต่ที่แน่ๆนะครับ ยังไง Gen ศูนย์ก็มีแค่ร้อยใบครับ ตอนเริ่มต้นมูลค่าย่อมสูงอยู่แล้วครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกๆคนครับ มันจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.